สนับสนุนโดย คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลจากสามแม่ครัว
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Thanong Report นะครับเจาะลึกทุกประเด็นร้อนบนโลกใบนี้ถ้าเหรียญมีอยู่สองด้านผมขอนำเสนอด้านที่มันคว่ำอยู่ วันนี้จะมาขอนำเสนอหัวข้อที่น่าสนใจนะครับก็คือการเผชิญหน้ากัน ในตะวันออกกลางระหว่าง อิหร่านและอิสราเอลซึ่งน่าจะเป็นคู่ชกกันที่แท้จริงนะครับไม่ใช่อิสราเอลกับปาเลสไตน์นะครับขณะนี้อิสราเอลกำลังบุกฉนวนกาซาอยู่นะครับมีทีท่าว่าต้องการที่จะลบนะครับชาวปาเลสไตน์ออกจากแผนที่นั้นหรือเปล่า และอิหร่าน จะยอมยืนดูเดียวดายหรือเปล่าเพราะว่าสองประเทศนี้เป็นคู่อริกันเป็นคู่ชกกันนะครับและท้ายที่สุดมาผลของการที่สองประเทศนี้เผชิญหน้ากันเนี่ยตะวันออกกลางจะมีรูปโฉมอย่างไรนะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นคนชนะใครเป็นผู้แพ้นะครับกลับไปดูย้อนดูอดีตนิดหนึ่งนะครับคำสัมภาษณ์ของ เฮนรี่คิสซิงเจอร์นะครับว่า ทำนายทายทักขึ้นมาว่าในอนาคตแล้วอิสราเอลเนี่ยจะมีอนาคตอย่างไร แต่ย้อนไปนิดหนึ่งนะครับอิสราเอลไม่ได้มีความเป็นประเทศนะครับเพิ่งจะมาก่อตั้งเป็นประเทศเมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่ สองนะครับโดยที่ทางอังกฤษนะครับพยายามที่จะก่อตั้ง Jewish State หรือว่ารัฐอิสราเอลนะครับโดยใช้พื้นที่ของปาเลสไตน์นะครับมีการอพยพนะครับพวกยิวที่อยู่ทางด้านยุโรปทั่วโลกนะครับมาอยู่นะครับเดิมทีเนี่ยนะครับพื้นที่สีเขียวนี้เป็นพื้นที่ของชาวปาเลสไตน์นะครับแล้วก็สีขาวนี่เป็นของอิสราเอลแต่เราดูสิฮะว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับอันนี้ สี่สิบหก นะครับ สี่สิบเจ็ด ปรากฏว่าปาเลสไตน์ที่ดินเริ่มที่จะน้อยลงนะครับอิสราเอลมากขึ้นขณะนี้จะเห็นว่าอิสราเอลเริ่มมากขึ้นปาเลสไตน์เริ่มน้อยลงนะครับยิ่งณปัจจุบันนี้ยิ่งจะน้อยใหญ่ลงมานะฮะนี่คือฉนวนกาซานี่คือเวสต์แบงค์นะครับเพราะฉะนั้นเองชาวปาเลสไตน์เนี่ยสูญเสียดินแดนแล้วก็ถูกกำหนดให้อยู่พื้นที่เพียงเล็กน้อยในขณะที่อิสราเอลค่อยๆรุกคืบขึ้นไปนะครับสร้างถิ่นฐานนะครับอพยพคนมาแล้วก็ยึดครองเอาอิสราเอลประเทศนี้เป็นของตัวเองไปนะครับ อนาคตของอิสราเอลจะเป็นอย่างไรนะครับค่อนข้างที่จะไม่ดีนะครับเพราะว่าเดือนตุลาคมปี สองพันสิบสอง นะครับเฮนรี่คิสซิงเจอร์คงจำกันได้นะครับอดีตเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับรวมทั้งเป็นผู้อำนวยการของสภาความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาเนี่ยให้สัมภาษณ์กับนิวยอร์กโพสต์ว่านะครับผู้สื่อข่าวนิวยอร์กโพสต์นะครับว่าภายในสิบปีข้างหน้าประเทศอิสราเอลเนี่ยจะไม่เหลืออยู่ โอ้หลังจากที่คิสซินเจอร์ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับปรากฏว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่อื้อฉาวนะครับรู้สึกว่า staff ของเขาเนี่ยออกมาปฏิเสธว่าคิสซินเจอร์ไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่ว่านักข่าวของนิวยอร์กโพสต์เนี่ยออกมายืนยันว่าคิสซินเจอร์พูดกับตัวเองชัดเจนว่าภายในสิบปีนะครับก็คือหมายความว่าปี สองพันยี่สิบสอง นะครับประเทศอิสราเอลจะไม่มีตัวตนเหลืออยู่นะครับหมายความว่าไงหมายความว่าอิสราเอลเป็นประเทศซึ่งถูกก่อตั้งขึ้นมาเพื่อเฉพาะกิจเหรอใช่ไหมครับก่อตั้งขึ้นมาหลังสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็ดำเนินอยู่มาจน หกสิบเจ็ดสิบปีนะครับหรือว่า ไม่เกินแปดสิบปีหลังจากนั้นก็สูญหายไปเลยเพราะอะไรนะครับแต่เขาไม่ได้ให้คำอธิบายว่าอะไรถึงเป็นอย่างนั้นนะครับแต่เฮนรี่คิสซินเจอร์ถือว่าเป็นบุคคลที่ยังคงมีอิทธิพลมากที่สุดนะครับในกระกะด้านความมั่นคงด้านการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกานะครับเพราะว่าเขาเคยทำงานอยู่ในสมัยของประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันแล้วก็เจอรัลด์ฟอร์ดและในขณะนี้เนี่ยยังคง เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับของนโยบายที่สำคัญสำคัญของสหรัฐอเมริกานะครับเฮนรี่คิสซินเจอร์เป็นคน ชาวยิวเยอรมันนะครับแล้วก็อพยพมาอยู่อเมริกานะครับสะท้อนกลับมาว่าทำไมถึงเป็นคู่กัดกันนะครับระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านนะครับนี่ก็คืออดีตประธานาธิบดีของอิหร่านนะครับนายมามูด อามาดินเนจาดนะครับก็ได้กล่าวในที่ประชุมสัมมนาในหัวข้อโลกที่ปราศจากลัทธิไซออนนะครับลัทธิไซออนคือลัทธิที่เอายิวเนี่ยกลับมาสร้างชาติใหม่บนผืนแผ่นดินของชาวปาเลสไตน์ปัจจุบันเพื่อจะสร้างรัฐอิสราเอลนะครับโดยที่มีการทำสงครามก็ตามขึ้นมานะฮะเขาบอกว่าใครก็ตามที่รับรองอิสราเอลเนี่ยจะถูกเผาด้วยเปลวเพลิงนะครับจะถูกแค้นไปนะครับแล้วก็มีคนแปลความหมายของเขานะครับออกมาว่าว่าเขาเป็นคนพูดว่าอิสราเอลจะต้องถูกลบออกจากแผนที่นะครับคำพูดของ มาหมดนะครับอามาดีเนจานเนี่ยทำให้ผู้นำโลกตะวันตกนะครับตั้งแต่จอร์จบุชออกมามีปฏิกิริยาค่อนข้างที่จะเผ็ดร้อนนะครับเพราะว่ากล่าวหาว่าอิหร่านเนี่ยกระหายสงครามต้องการที่จะทำอิสราเอลนะครับก็มีการพยายามที่ย้อนกลับไปบอกว่า ประธานาธิบดีก่อนหน้านี้ของอิหร่านนะครับ นาย ฮัชนีนะครับรัสจาจานีนะครับรัฟซาจานีนะครับก็บอกว่าให้ประเทศมุสลิมใดๆก็ได้เนี่ยใช้อาวุธนะครับทางด้านนิวเคลียร์เพื่อที่จะทำลายอิสราเอลนะครับย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งเนี่ยท่านอายาโตลาโคเมนีนะครับซึ่งเป็นผู้นำสูงสุดนะครับซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะครับก็ออกมาประกบ พูดเหมือนกันนะครับในลักษณะเดียวกันว่าระบบการปกครองที่ยึดเยรูซาเล็มนะครับจะต้องหายไป ตามสนามของกาลเวลานะครับและก็ผู้นำของอิหร่านต่อมาก็สะท้อนกันอย่างนี้นะครับทำให้อิสราเอลเนี่ยนะครับรู้สึกมีความรู้สึกว่าอิหร่านเนี่ยเป็นปฏิปักษ์ที่แท้จริงเพราะอิหร่านเนี่ยมีเป้าหมายนะครับที่จะทำลายลัทธิไซไซอนิสต์นะครับแล้วก็รวมทั้งทำลายอิสราเอลนะครับไม่ให้ตั้งความเป็นประเทศได้นะครับและเราดูในตะวันออกกลางแล้วมีเพียงประเทศเดียวนะครับที่มีศักยภาพนะครับที่จะสู้รบกับอิสราเอลได้ก็คืออิหร่านนั่นเองเพราะว่าอิหร่านเชื่อกันว่าก็มีขีปนาวุธหัวจรวดเป็นนิวเคลียร์เหมือนกันจ่อพร้อมที่จะยิงอิสราเอลในขณะเดียวกันอิสราเอลก็เป็นประเทศมหาอำนาจนิวเคลียร์เหมือนกันเนื่องจากว่าได้นิวเคลียร์สนับสนุนจากทางสหรัฐอเมริกานะครับน่าจะมีหลายร้อยลูกอิหร่านก็น่าจะมีหลายร้อยลูกนะครับถ้าหากว่าเปิดฉากรบกันทางนิวเคลียร์นะครับนะครับก็น่าเกรงกลัวนะครับว่าตะวันออกกลางเนี่ยจะลุกเป็นไฟและไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยของภูมิภาคจะออกมาเป็นอย่างไรแต่อย่างไรก็ตาม จากการที่ทางอิสราเอลนะครับบุกฉนวนกาซาเหมือนกับว่าต้องการที่จะลบปาเลสไตน์ออกจากแผนที่เหมือนกันนะครับทั้งๆที่อิสราเอลก็มีนโยบายคล้ายๆกันแบบนี้หรือว่าอิหร่านก็มีนโยบายคล้ายๆกันอย่างนี้อนาคตจะเป็นอย่างไรเราต้องติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้รายการ Thanong Report เวลาหมดลงแล้วนะครับพบกับผมได้ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทางช่อง Now ยี่สิบหก ครับ